ลิเวอร์พูลทั้งใจ ช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของดาร์วินกับหงส์แดง เชียร์ลิเวอร์พูลแบบสดจัดจัดชัดทั้งใจ ที่ดูบอลดูหนัง at ไลน์ at ดี เอ็น ดี บี ถ้าดูเฉพาะสถิติตัวเลขโดยรวม ต้องบอกว่าผลงานของดาร์วินนูนเญซกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ก็ไม่ถือว่าแย่ เมื่อมีส่วนร่วมกับประตูประมาณ สามสิบเอ็ด ลูก จากการลงสนาม ห้าสิบสอง นัดรวมทุกรายการ โดยแบ่งเป็นยิงได้ สิบแปด ประตูและทำแอสซิสต์อีก สิบสาม ครั้ง อย่างไรก็ตาม ช่วงหลังมานี้ถือว่าดาร์วินนูนเญซกำลังฟอร์มตกอย่างหนัก เขายิงประตูไม่ได้มา แปด นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ มีหลายนัดที่เขาพลาดโอกาสทองที่ควรจะเป็นประตูให้ทีมได้แถมยังเคยทำบอลเสียในแดนตัวเอง จนเป็นส่วนสำคัญให้ทีมแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก เอฟ เอ คัพและนั่นคือจุดเริ่มต้นช่วงฟอร์มตกอย่างหนักสำหรับทีมของเจอร์เกนคล็อปด้วยผลงานช่วงหลังที่ย่ำแย่ และมีผลโดยตรงต่อการที่ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสลุ้นแชมป์สองรายการสำคัญทั้งพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีก